สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูก้อยเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วันนี้เราจะทำแบบลาบดิบนะคะ หรือว่าก้อยเนื้อนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีเนื้อวัวนะคะ วันนี้เราใช้เป็นแบบหั่นนะคะ หรือว่าแบบซอยนะคะ มีสะใบายนางผ้าขี้ริ้ว แล้วก็ตับหวานนะคะ ถัดมาก็จะเป็นข้าวคั่ว พริกป่น ผงนัว น้ำปลา ต้นหอมผักชีและผักชีใบเลื่อยซอย เลือด ดีขม วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใส่เนื้อทั้งหมดลงไปค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ผงนัวค่ะ ข้าวคั่ว พริกป่น จากนั้นนะคะ ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ใส่ดีขมลงไปค่ะ ตามด้วยเลือดนะคะ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีและผักชีใบเลื่อยซอยลงไปค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูก้อยเนื้อของเรานะคะ สำหรับเมนูก้อยเนื้อของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ